Show me the way, show me the way, show me the way. How could we survive? Show me the way, show me the way. You know what it's like. Show me the way, show me the way. Sleepless at night. Show me the way, show Yo. me the way. อนเช้าเริ่มอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวนอนไม่ค่อยพอทำเอาใจมันแกว่งรัวมันคอยพะว้าคอยพะวงเอาแต่กลัวเล่มงามได้พระเขาบอกว่าชาแต่ชัวอาหารเย็นชืดมีแต่มีดมีแต่ครัวไม่อยากบุงรถจากที่เคยเอาแต่นัว ้าแม่กวนอิมท่านบอกให้เห็นแก่วัวสงสัยฉันกับโรงฆ่าใครกันหนาเห็นแก่ตัวทำไมที่เห็นมันไม่เป็นเหมือนอย่างฝันชูควยให้พระต่อให้ของแม่งยังขลังขอให้เชื่อไขอย่ได้เป็นเหมือนอย่างฉันดีหรือว่าเลวเป็นอย่างแรกหรืออย่างหลังนักปราชญ์ยังพังพวกสีเทาแม่งยังพลาดบาปที่เคยทำมันยังร้อนมันยังวาบคนไม่รู้จักผ่านมาฟังก็ยังทราบแดกให้ครบสามือในทุกๆวันแม่งยังยากบางคนบอกให้มีความสุขไปวันๆบางคนก็โกยแล้วก็เกาะเป็นกำมกั บางคนก็รวยบางคนออกไปจำนำบางคนแดกแล้วตลกเห็นประจบเป็นประจำแต้มบุญจะหมดก็แค่อดพอประทังไม่มีชื่อเสียงและเงินสดใครจะฟังอยู่ไปจนจบกลายเป็นศพใครจะจำสุดฉันเขียนก็สดสดแล้วก็บดเป็นลำนำไม่รู้ว่าดีหรือจะร้ายพูดผีปีศาจมันก็คลายเย็บบิสมอลซินเดอร์ไว้ข้ามตอนตัดจบไปตรงไทยเติมในสุดมีเวนนำห้สดและประสาทแทบจะย้ายดันให้มันหลบไปทางซ้าย So ลและดิสไลไม่รู้เมื่อไร่มันจะหาย When I cry, maybe the day that I die Show me the way, show me the way, show me the way How could we survive? Show me the way, show me the way You know what it's like? Show me the way, show me the way Sleep less h a t night Show me the way, show me the way ไม่อยากจะคิดพันนึกย้อนแล้วม่ก็เจ็บหลับตาลงนอยเห็นภาพซ้อาแล้วม่ก็เข็ด ทำอะไรไม่ได้แค่ฟูมไฟแล้วก็เก็บไม่ว่าใครหน้าไหนพอใจร้อนแล้วแม่งก็เสร็จถ้าเกิดว่าใจพร้อมทำอะไรมันก็ง่ายกูทำของกูคนเดียวมึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องไข่ต่อให้กูต้องทนวนน้ำก็ต้องไหวช่างแม่งฮะเวที่คอนเสิร์ตแต่กูไม่ร้องแม่งก็ได้ดูแลหัวใจเพราะไม่อยากปล่อยให้เปลี่ยนนิสัยไม่ดีแต่ว่ากูไม่ได้เฮียเป็นคนกลางกลางไม่ได้สูงไม่เตี้ยไม่ใช่ขี้ข้าและกูก็ไม่ใช่เบี้ย จากใจแบบไม่ต้องมีหัวข้อสังคมนี้มันก็ช่างหน้าหัวรอกเายเป็นหนูสกระปรกรู้สึกทาเป็นห่วงท่อเป็นคนรว,รวยไม่รวยไม่เห็นจะหนักหัวพ่อมีเงินเยอะเขาก็นับมึงเป็นพี่ทําอะไรก็ได้มึงเชิญเฮียได้เต็มที่ถ้ามึงจะกเตรียมตัวและไปเป็นขี้เป็นคนใช้เป็นขี้ข้าเพราะทั้งชีวิตมึงเป็นหนี้หายใจแรงๆแล้วก็สะบัดให้หนักควยเย็ดแม่พวกเฮียไอสัตว์สันดานมนุษย์บางทีก็ขู่ไม่กลับลดปล่อยอารมณ์ไปแล้วค่อยข่มใจให้หลับ show me the way t e l d me the t a y Fucking day, show me the way, uh. Show me the way, I'm lost and I'm pray. Show me the way. They told me to stay. In this fucking day, show me the way. Show me the way. I'm lost and I'm Show me the way. Show me the way. Show me the way. How could we survive? Show me the way. Show me the way. You know what it's like. Show me the way. Show me the way. Sleepless at night.